เตือนสติ วงมาตลอด อดทน หลายๆอย่างมาตลอด เกต มันเก่งมาก มันแบบว่า มันโฮทุกอย่างมันแบบดึงสติคนแบบ ที่บางทีแบบว่าหลุดไปแล้วอะอุ่มกับอินหลุดไปแล้วอย่างเงี้ยเกตมันก็จะแบบมา แบบมาซ้อมกันมาทำแบบทำให้มันดีแบบอันนู้นอันนี้อันนั้นมันแบบ คือคอยดึงสติอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่ทำให้แบบ ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีกว่าที่มันควรจะเป็นในหลาย ๆ ครั้ง แล้วก็ รู้สึกเหมือนเป็นพี่โตเหมือนกัน <laughs> ในหลาย ๆ ครั้งขอบคุณที่ดูแลอิน
อ๋อหมายถึงว่ารู้สึกว่าหนูอะเป็นพี่โตเหรอ
โตกับอิน เออก็ดูแลกันมา อะไรแบบนี้ แล้วก็ มันมีอยู่นั่นแหละจุดจุดหนึ่งที่แบบว่าเราเกือบจะผ่านกันมาไม่ได้อะไรเงี้ย พี่ไม่เคยคิดเลยว่าแบบว่าแบบพี่แบบรู้สึก แบบว่า อินกับการมีอยู่ของ PRETZELLE ขนาดไหนจนถึงวันที่มันมีวันหนึ่งที่เราเกือบจะผ่านมันมาไม่ได้แล้ว แล้วเกือบจะไม่ได้มีวันนี้แล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นเห็นเกดร้องไห้ที่จะเสียแบบมันไปอะไรเงี้ย แล้วผมโคตรแบบโอ้โห ไม่ได้เลยว่ะกลับลำแทบไม่ทันอะ ตอนแรกกะจะแบบ เออ ถ้ามันต้องแบบแยกกันไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่พอเห็นน้องแบบน้องโคตรอยากทำแบบ สุดๆอะ หนูแบบ เออ เอาวะไปสู้กันอีกสักรอบนึงอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณเกดที่แบบว่าทำให้อุ่มรู้สึกว่าแบบ เออ มาด้วยกันต่อจนมันถึงที่สุดจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่ทำให้เกิดหนึ่งปีนี้ต่อมาอีกตบมือให้เกดด้วยค่ะ ขอโทษที่พูดยาวนะทุกคน
พูดเลยพูดเลย
แล้วก็อิน เป็น energy พลังบวกเสมอ อยู่แล้ว เป็นคนที่ ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันยังไปต่อได้อะ มันยังแบบ เพราะมันยังมีอินอยู่ ทุกอย่างมันก็เลย ยังไปได้ ถ้า ถ้าอินคิดว่าแบบที่อินคิดว่าตัวเองไม่มีประโยชน์ <laughs> ที่แบบหนูจะช่วยอะไร มันไม่จริง มันไม่มีทางจริง เพราะอินเป็นคนที่ทำให้งานทุกอย่าง อันนี้พูดถึงใน part งานด้วยนะ ทำให้งานทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปได้จริงๆ เพราะถ้าไม่มี energy แบบอินอยู่อยู่ที่เนี่ย มันพังไปนานแล้วอะมันพังกันไปเละเทะแล้ว เวลาอุ่มคิดงานไม่ออกอุ่มก็มาคุยกับอิน สุดท้ายก็ได้งานกลับไป บ้าง ได้หลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้กันอยู่แหละว่าแบบพวกเราแบบว่า เออ รักกันเนาะ นั่นแหละ ไม่ต้องพูดให้มันเยอะเดี๋ยวก็ต้องไปเจอกันอีกข้างนอก มันเขิน ขอให้อินก็ได้เจอกับ ชีวิตที่ต้องการความฝันขอให้ประสบความสำเร็จจนถึงที่สุด เท่าที่อยากจะเป็น เก่งอยู่แล้ว อย่าไปกลัว เกตก็ยัง ช่วยดูมันได้
หรอ
ใช่ ประมาณนี้ ขาดอะไรไปไหม ทีมงาน ที่ทำให้เกิดงานวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ ตั้งใจทำงานจนมันแบบว่าสำเร็จออกมาเป็นวันนี้ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยค่ะ ทุกๆทีมเลย
ขอบคุณที่มาสร้างความฝันของพวกเราให้เกิดขึ้นจริงในวันนี้นะคะ
ใช่พี่นักดนตรีด้วยนะคะ อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่แบบแทบจะ day one เลย
แรกเลย
ใช่ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ยังมาอยู่กับพวกหนูจนถึงวันนี้ จนถึงวันสุดท้าย เก่งมากเลยค่ะ
น้องๆทีม stage ทีมหลังบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ วันนี้ Amazing มากค่ะ ขอบคุณทุกคนจริงๆ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งได้ไหมคะ?